คอมเซ็ตคุ้มงบไม่เกิน 15,000 บาทกับมารุ 002 บอกเลยว่าคุ้มจะต้องร้องขอชีวิต สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JIB Channel ครับ วันนี้เราอยู่กับคอมเซ็ตมารุ 002 ครับ เป็นอีกหนึ่งคอมเซ็ตคุ้มครับ ในงบไม่เกิน 15,000 เชื่อว่างบประมาณขนาดนี้หลายๆ คนคงกำตังไว้ในมือแล้วคิดอยู่ว่า เอ๊ะจะซื้อคอมงบขนาดนี้ได้สเปคอะไรดี ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องจัดให้ยุ่งยาก แต่อันนี้จัดมา scope อยู่ในงบ 15,000 และลดราคาเพิ่มเติมจากราคาปกติด้วย นั่นก็หมายความว่าเซตนี้คุ้มมากนะครับ ได้อะไรข้างในเด็ดแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันทีละชิ้นเลยครับ มาเริ่มกันที่ CPU ครับ ตัวนี้เป็น Intel Core i3 12100F ถัดมาครับกับการ์ดจอตัวเล็กไม่แพงแต่แรงพอตัวตัวนี้เลยครับ ASUS Dual GTX 1650 OC 4 GB เมนบอร์ดอีก 1 ตัวคุ้มครับ ASUS Prime B610 MK D4 ใส่ RAM ได้ 2 สล็อต SSD ใส่ได้ 1 ตัว ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาน่าใช้งานครับ ส่วน RAM ครับก็ให้มาพอดิบพอดีที่ 16 GB ตัวนี้เป็น Kingston Fury Beast Bus 3,200 MHz แบบ8 กิกคูณ2ใส่ไป 2 แถวดูแล้วโดนใจ ส่วน SSD ครับ ตัวนี้เป็น WD Blue SN 580 ความจุอยู่ที่ 500 GB ครับ ของดีพิมพ์นิยมใครๆก็เลือกใช้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยประกันให้ 5 ปีมั่นใจได้ในคุณภาพแน่นอนครับ และถัดมาครับ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ต่างเลือกใช้ ANTEC ATOM V50 ครับ ตัวนี้ 550 วัตต์ 80 พัทรอนนะครับ ใส่กับการ์ดจอ CPU สบายและก็มั่นใจได้ในคุณภาพครับ และสุดท้ายครับกับเคสหน้าตาล้ำๆสวยๆกับ Plenty G15 ตัวนี้เนี่ยพัดลมจัดเต็มมาก ให้มาถึง 3 ตัวเลยเป็นพัดลมแบบ RGB สวยๆครับ Airflow ดีด้านหน้ามีตะแกรงดูแล้วล้ำแน่นอนฝาข้างตัวนี้เป็นฝาใสเซตนี้อีก 1 เซตคุ้มในงบไม่เกิน 15,000 แต่ว่าเล่นเกมแล้วมันจะซาบซ่าแค่ไหนเนี่ยไปดูกันครับ มาเริ่มกันที่เกมแรกครับกับเกม Overwatch ครับปรับภาพเป็น Full HD นะครับคุณภาพกราฟิกเป็น High นี่ไงเป็นไง โอ้โห นี่ 93 95 99 100 เฟรมบอกเลยว่า frame rate ไหลลื่นมากนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงแล้วแต่จังหวะด้วย ถ้าเงยหน้ามองท้องฟ้า frame rate ก็ไหลไป 200-300 เฟรมสบายเหมือนกันนะครับ บางทีก็ดูกันเรื่องการใช้งานจริง ๆ ดีกว่านะสำหรับเกมนี้ครับก็เป็นเกมที่ออกมา engine มันนานแล้วนะครับ ออกมาก่อนตัว CPU ตัวนี้อีก ดังนั้นครับมันก็สามารถเล่นได้ลื่นแน่นอน ไม่ต้องกังวลเลย frame rate นี้วิ่งเป็นร้อยนะครับ ในความละเอียด Full HD CPU ทำงานชิวๆครับ 36% ที่ความเร็ว 4.1 GHz ส่วนการ์ดจอทำงานเต็มที่ครับ ไม่มีปัญหาคอขวด ใครที่เอาไปเล่นเกมในแนวเนี้ยเกมฟรีทั้งหลาย หรือว่าเกมที่กินสเปคไม่มากเนี่ย เซตนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนครับ ถัดมาครับกับ PUBG ครับเกมนี้ปรับภาพ Full HD Quality เป็น Low นะครับอีกหนึ่งเกมครับที่ออกมาก่อนที่ CPU ก่อนที่การ์ดจอนี้จะออกมาอีกนะฮะแต่ก็ไม่ต้องห่วงครับเรื่องการเล่นเกม Engine เขามีการอัปเดตเพิ่มเติมกราฟิกสวยขึ้นอะไรมากขึ้น CPU ก็ยังคงรองรับอยู่ นี่เป็นไง frame rate ก็ 80 87 16 เฟรม ออกมาข้างนอก frame rate เท่าไหร่ 94 92 ขึ้นอยู่กับฉากขึ้นอยู่กับช่วงด้วยนะครับแรมใช้ไป 11 กิกที่ใส่ไป 16 กิกก็เพียงพอ CPU การ์ดจอก็ถือว่าทำงานเข้ากันได้ดีและอุณหภูมิไม่ร้อนครับการ์ดจอเนี่ย 78 องศาครับส่วน CPU เนี่ย 64 องศาโอ้โหนะครับเย็นเลยไม่บอกว่าคอมพิวเตอร์ นึกว่าเครื่องทำน้ำแข็งใส ทำไมมันเย็นจังแถมเงียบด้วยนะ คือไม่ได้ดังอะไรมากมายนะครับสำหรับ sink เดิมตัวนี้ซึ่ง PUBG เล่นได้เนี่ยเกมอื่นๆอีกหลายเกมก็เล่นได้ครับเป็นไง PUBG ปรับ low ผมว่าภาพยังสวยนะ เล่นได้ smooth มากนะครับใครที่อยากจะเป็น streamer stream เกมเบื้องต้นออก1ช่องทางนะครับเล่น PUBG โชว์เกมนี้เซตนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนครับกับ PUBG กับ Maru 002 ครับ ถัดมาครับกับ Valorant ครับปรับภาพ Full HD Quality เป็น High ครับเกมนี้เกมฟรี e-sport เก็บไป1ศพแบบนิ่มๆ เกมนี้โอ้โห คอมราคา 15,000 ทำ frame rate ได้200กว่าเฟรมบอกเลยว่าเล่นกันฉ่ำ ยิง headshot กันแบบคมๆปาดหัวเน้นๆยิงกันปุ้งปังปุ้งปังแรมใช้ไป 9.5 กิกนะครับแรม 16 ที่ให้ไปเหลือเฟือไม่ต้องเพิ่มใช้ได้พอดีแน่นอนถ้าเล่นแค่เกมอย่าง Valorant เนี่ยนะฮะ CPU ครับ 75% ใช้ CPU ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเป็นเกมแบบ Multiplayer แล้วก็การ์ดจอก็ทำงานชิวๆเสียดอุณหภูมิ 80 นะครับการ์ดจอก็อาจจะแบบไม่ได้เย็นเวอร์วังอะไรมากมายแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ 80 นี่คือปกติมากเนี่ยเกมฟรีนะครับ Valorant ไปโหลดมาเล่นกันได้เลยแล้วก็สามารถเล่นได้ลื่นด้วยเซตนี้เป็นเซตเบื้องต้นเล่นได้แน่นอนนะครับบอกเลยว่าสบายๆกับสายเกมฟรีครับ ถัดมาครับกับเกม Call of Duty Warzone นะครับเกมนี้ปรับภาพเป็น Full HD Quality เป็น Low นะครับ frame rate ก็ได้ประมาณกลางๆ 60 เฟรมถือว่าตามมาตรฐานยุคนี้ไม่ให้ต่ำกว่า 60 เกมนี้ทำได้นะครับนี่ขนาดปรับ Low นะ frame rate ยัง 60 กว่าเฟรมเล่นได้ไหมเล่นได้ครับบางทีเพื่อนชวนมาอยากลองไปเล่นเกมดูว่าลองได้ทุกเกมแน่นอนซึ่งถ้าเป็นเกมแนว Triple A หรือเป็นเกมแนวแบบออนไลน์ภาพสวยๆกินสเปคเยอะๆเนี่ย frame rate 60 เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับได้ประมาณนี้กับคอมงบ 15,000 นะฮะบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับเล่นได้ลื่นแน่นอนและก็ยังรองรับเกมในอนาคตได้อีกหลายเกมด้วยที่เป็นเกมแนว Triple A ต่างๆนะครับซึ่งโดยรวมครับกับเกม Call of Duty 60 FPS เนี่ยคือมันเล่นลื่นแล้วนะครับแต่พอใจไหมก็ขึ้นอยู่แต่ละคนละกันนะครับสามารถไปต่อกับหน้าจอแบบ High Refresh Rate ได้แต่ก็อาจจะไม่ได้ลื่น smooth อะไรขนาดนั้นเมื่อเทียบกับพวกเกมอย่าง Valorant เกมอย่าง Overwatch อะไรพวกนี้ที่ไม่ได้กินสเปคเยอะนะครับแต่เล่นได้ขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับสำหรับ COMSET MARU-202 เซตนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ COMSET Maru 002 นะครับอย่างที่ได้เห็นกันคือเรื่องการเล่นเกมครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดจัดจ้านปรับ 2K 4K อะไรก็ตามแต่ได้งบ 15,000 กับการ์ดจอ GTX 1650 เนี่ยขอแค่คุณปรับกราฟิกให้เหมาะสมอย่างต่ำ 60 FPS เนี่ยไม่ไปไหนไกลแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเซตนะครับเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นน้องๆหนูๆหรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองที่ต้องการคอมพิวเตอร์ในราคาไม่แพงแต่ว่าใช้ทำงานได้อย่างหลากหลาย Microsoft Office โปรแกรม Adobe ต่างๆตัดต่อภาพระดับ Full HD เบื้องต้นใช้งานทั่วๆไปก็สามารถทำได้เช่นกันครับอีกทั้งเนี่ยหน้าตาเคสก็สวยๆตั้งไว้บนโต๊ะโชว์บอกเลยว่าเด่นมากมองผ่านๆเนี่ยถ้าไม่บอกว่า 15,000 นะคิดว่าอย่างต่ำก็ 3-4 หมื่นนะครับเพราะว่าเคสตัวนี้เนี่ยแม่สวยจริงๆส่วนภายในก็โชว์แบบชัดเจนด้วยกระจกข้างแบบใสบอกเลยว่าดูแล้วถูกใจแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับกับ COMSET Maru 002 หรือว่าคอมเซตอื่นๆที่มีมากมายกว่าหลายร้อยเซตเนี่ยไปดูกันได้ที่ www.jib.co.th นะครับมีบริการส่งด่วนส่งไวสั่งตอนนี้ส่งอีกทีภายใน 3 ชั่วโมงกรุงเทพและปริมณฑลครับรวมไปถึงรับประกันขั้นเทพจาก JIB เสียมีปัญหาเปลี่ยนใหม่ให้ภายใน 30 วันและยังสามารถผ่อน 0% ได้นานสูงสุด 10 เดือนอีกด้วยส่วนของแถมครับก็มีให้อีกเยอะแยะมากมายเลยนั่นเองนะครับและบอกไว้เลยนะครับว่าที่นี่ที่เดียวที่ JIB ดังนั้นห้ามพลาดเลยครับวันนี้ดูแล้วนะครับถูกใจก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe Like Share JIB Channel เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับส่วนผมตั้นใต้โต๊ะคอมขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย